สวัสดีค่ะพี่น้องเบิ่งพะยางเป็นแถวใส่ไหลใส่ไหลมา ก่อนอื่นฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งในเด้อค่ะเด้อเพื่อสบายดีฟาร์มมีคลิปวิดีโอด้านใดสิได้เด้งให้เบิ่ง งัวหน่อยพี่น้อง มื้อนี้ปล่อยงัวออกสวนนี่ เพราะว่าเข้าไปธุระยามมื้อเช้า ก็เลยปล่อยงัวออกสวนนี่พี่น้อง ปล่อยออกสวนนี้ ที่นี่เพิ่นก็ที่เที่ยวขึ้นเที่ยวลงได้บัดนี้พี่น้อง อยากขึ้นอยากลงซะเด้บัดนี้ อยากเข้ามาในคอกซะเด้พี่น้องบัดนี้เพิ่น ก็มายืนวนอยู่นี่บัดนี้ น้ำตาล บุญสวก บุญหลายไปใส่ หื น้ำตาล บุญหลายไปใส่บุญสวกตัวเนี่ยอันน้ำตาลกับบุญสวกพี่น้อง การปล่อยงัวให้งัวมี ความร่าเริงแจ่มใสก็ดีกว่าเราปล่อยไว้ในคอกพี่น้อง เขาก็สิ เฮ็ดให้การกระตุ้นการเป็นสัตว์ไว้ คันเป็นแม่มันก็สิสุขภาพดีจั่งซี้นะพี่น้อง ก็เลยปล่อยออกจักหน่อย แต่ว่าก็อยากเข้ามากิน หญ้าเนเปียบดที่เราบดไว้ให้กินนั่นแหละพี่น้อง ตื่นมาก็บดหญ้าเนเปียให้กินเพราะว่าแถวนี้หญ้าบ่หลายคืออยู่ข้างล่าง ก็เลยปล่อยให้สิปล่อยให้มากินหญ้าเนเปียบดแต่ว่าตอนนี้ก็พ่อบ้านเราบ่ได้เมียนคอกสามมื้อสี่มื้อแล้ว เพราะว่าบ่สำบาย ก็เลย เมียนคอกอยู่พี่น้องก็เลยปล่อยเพิ่นไว้นี่ซะเด้ ปล่อยขึ้นมาซะเด้พี่น้อง แล้งแล้งพี่น้องบ้านพวกเจ้าแล้งคือสวนสบายดีสบายดีฟาร์มบ่ แล้งคักแล้งแน่พี่น้อง ตกแต่วันที่สิบแปดมีนาคมยังบ่ตกอีกจักเทื่อฝนน่ะ จักสิว่าจังใด คันแม่นอันแต่กี้เนาะพ่อหลวงเราก็สิเฮ็ดฝนหลวงแล้วล่ะแต่กี้ แต่พ่อหลวงอยู่พุ่นเนาะ เออเพิ่นก็สิเฮ็ดฝนหลวงแล้วล่ะ อันนี้บ่มีฝนหลวงฝนเหลียงอิหยังพี่น้อง แต่สมัยอัน อีพ่อเฮาพุ่นเนาะอือ อีพ่อเก่าพุ่นล่ะเพิ่นก็สิเฮ็ดฝนหลวงให้แล้วป่านนี้ แต่ว่า ตก มาสองสามปีนี่ล่ะบ่บ่มีฝนหลวงพี่น้องบ่มีบ่เฮ็ดฝนหลวงเลย เพิ่นปล่อยไปเลยยังวะ ก็แปลกคือกันว่าเพิ่นเป็นหยังคือบ่เฮ็ดฝนหลวง อุดรธานีอำเภอกุดจับนี่พี่น้องโอ้ยแล้งละหายพี่น้องแล้ง ตกตั้งแต่วันที่สิบแปดมีนามื้อเดียวตกแห้งแห้ง แล้วก็บ่ตกอีกเลยพี่น้อง ก็พอซุ่ม พอซุ่มไปได้โดนเติบ แล้วก็บ่มีอีกเลยแล้วก็แห้งแล้ง แล้งคักแล้งแน่ งัวก็บ่มีหญ้ากินเด้พี่น้องพุ่นเห็นบ่ หญ้าปลูกแท้ๆยังบ่มีหญ้ากิน หญ้าอันนี้เนี่ยสูบน้ำใส่หมดสาหนึ่งแล้วพี่น้องนี่ค่อยได้ซ้ำนี่เนี่ย หญ้าแพงโกลานี่สูบน้ำใส่หมดสาหนึ่งแล้วจ้ะนี่ ค่อยได้ซ้ำนี่พี่น้องแต่ว่าก็เหี่ยวลงแล้ว แต่ว่ามันก็บ่ตายดอกฝนตกใส่ยามใดก็สิ มีอยู่แต่ว่า มันบ่มีพี่น้องคือบ่มีฝนเลยมีแต่ลมแรงพุ่นเห็นบ่ ต้นกล้วยนี่ก็หดไว้เด้พี่น้องนี่เอาน้ำหดไว้ นี่ คันบ่เอาน้ำหดไว้นี่ก็บ่ตึงเนี่ย บ่ตึงบ่ใหญ่นี่ เห็นบ่นี่เหลืองอยู่นี่ แต่ว่าเฮาใส่น้ำประปาเฮาหดไปซื่อๆหดไว้ซื่อๆ หลังจากงัวกินแล้วก็สดหด หดไว้พี่น้องก็ซั่นก็บ่ได้อยู่ได้กิน งัวก็สิอยากเข้ามากินหญ้าเนเปียบดแต่ว่า เมียนคอกวันได้แล้วพี่น้องกำลังเมียนคอกอยู่ เปิดน้ำใส่ไว้ ไว้งัวกิน กินจักหน่อยก็พากันอยากขึ้นมาพี่น้องเนี่ยบ่อยู่โดนเนี่ย กินจักหน่อยก็พากันอยากขึ้นมา ขึ้นมาแล้วก็ลงไปจังซี่ล่ะพี่น้องเมิดมือเมิดเว้นเพิ่น การเลี้ยงงัวนี่ การสิเลี้ยงแบบนี้ก็เป็นการลำบากอยู่เด้พี่น้อง บ่แม่นสำบายเด้ การเลี้ยงงัวคันบ่มีหญ้าคันบ่ปลูกหญ้าไว้ก็บ่เป็นเลี้ยงเด้พี่น้อง ต้องปลูกหญ้าไว้ก่อน ก่อนที่คิดซื้องัวมาเลี้ยงนี่ให้ปลูกหญ้าไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ประมาณสองเดือน ปลูกหญ้าไว้จักงานหนึ่งก็ได้ ปลูกไว้งานหนึ่งก็ได้ ปลูกไว้งานหนึ่งแล้วก็ปลูกหญ้าแพงโกลาหรือว่าหญ้าในก็ได้หญ้าแต่ว่าหญ้าในนี่ต้องมีน้ำเด้อพี่น้อง คันบ่มีน้ำนี่ก็เหี่ยวเด้อจ้ะหญ้าในนี่ แต่ว่าหญ้าที่บ่มีน้ำหดนี่ก็คือหญ้าแพงโกลาพี่น้อง หญ้าแพงโกลานี่สิ สิบ่ตายนะพี่น้อง แพงโกลาดี แต่ว่าที่ดอนนี่ก็ต้องเป็นกินนี่บัมบาซ่า หญ้าเนเปียพี่น้อง ซอยไว้ได้หลายอันนี้ปลูกหลายชนิดมันก็เลยซอยกันหลายหญ้าหลายทาง งัวเก่าตัวนี่ก็กินซับไปซับมาแต่ว่าระวังหญ้าน้ำหญ้าฝนเด้อหน้าฝนบ่มีหม่องปล่อยเด้อพี่น้อง ลำบาก ก็สิได้อยู่ในคอกนี่ตัว คอกเปียกคอกเปียอยู่จั่งซี้แหล้ว หน้าฝนบ่มีหม่องปล่อยเด้อพี่น้องหม่องนี้ก็สิเป็น ไร่นาดอนมันก็สิลงไปมันก็สิเหยียบมุนมีปีแรกคันฝนตกมาก็สิบ่ให้ลง ก็สิให้ลงแต่หน้าน้ำน้ำหน้าแล้งนี่แหละเอาส่วนกันงัวก็ได้ ซ้ออยากขึ้นเด้พี่น้อง ซ้ออยากขึ้น ก็มื้อนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งนะเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็มาเว้า ให้กันฟังจังซี่ล่ะ ถ้าพี่น้องอยากเลี้ยงงัวขั้นแรกต้องปลูกหญ้าก่อน ปลูกไว้ประมาณงานหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เลี้ยงได้จักสองสามตัวนี่ละงานหนึ่ง ให้พี่น้องปลูกไว้สักก่อนก่อนที่สิเลี้ยงงัวอย่าคิดสิ อย่าคิดที่สิเลี้ยงงัวคันบ่มีแปลงหญ้า เด้อพี่น้องเด้อ ก็มาเว้ากันซ้ำนี่แหละ ขอบคุณหลายๆที่รับชมรับฟัง กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน กดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนาะจ้ะเนาะ